วัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริก มื้อนี้พามาชมสวน <laughs> เอาแล้วก็ได้อยากหัวพี่น้อง เจ้าของนาเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่นี่ มันมาลัก <laughs> นี่มาลักซิมบักอันนี้เพิ่นก่อน มาถ่ายรูปนำบักอันนี้เพิ่นพี่น้อง พามาชมสวน ชมสวนของหมู่ยายปริกนี่แหละพี่น้อง ของเพื่อนเพื่อน สวนนี่เป็นสวนยายน้อง สวนนายชาย <laughs> เพิ่นบ่อยู่นาพี่น้อง <laughs> ลักมานาเพิ่น โดยที่เพิ่นบ่อยู่นา ปกติก็บ่ได้นัดกันจ้ะ บ่ได้นัดเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่อยู่ ไปหากลางด่าง เพิ่นไปหาปลา เป็นหมู่รุ่นเดียวกันพี่น้องจ้า ที่ยายปริกเคยลงนั่นแหละ นี่ ยายปริกจะมาจอบอันนี้พี่น้อง สิมาจอบอินทผลัม เพราะว่าสั่งเพิ่นไว้ 2 โล ย้านเพิ่นเก็บให้ผู้อื่นก่อน บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มาจอบเพิ่นละ แทนแทนเพิ่น เห็นปะ อันนี้เขาเป็นหยังบ่ห่อ อันนี้เพิ่นเป็นหยังบ่ห่อ บ่เข้าใจคือกัน ต้องถ้าถามเพิ่น เพิ่นคือบ่ห่อ ปกติเพิ่นต้องห่อเด้ เดี๋ยวสิลองซิมเพิ่น สุกแล้วไปล่ะพี่น้องล่ะ มันซิมได้ไป ซิมได้หรอบ่ แต่ว่าได้ยินนั่น หมู่เขาบอกว่ามันโลน มันร่วง เขาร่วงเต็ม เดี๋ยวจะชิมให้ดูทุกคน เขาปลูกปลอดสารจ้ะ ต้นนี้เขาจะฝาด มิน่าเพิ่นบ่ห่อ อ่ะ ต้นนี้เขาจะออกฝาด ต้นนั้น ต้นนั้นแซ่บ เห็นบ่เพิ่นห่อไว้ ปกติมาปีที่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย คุณยายเพิ่นสิปลูกผักเบิดเลยเด้ แต่ว่าปีนี้มันเอายากพี่น้อง ฝน แล้วคุณยายเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงคือเก่า มันก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ด แต่ก่อนปลูกสวนฝรั่งเยอะเลยนะทุกคน ปีที่แล้วยายปริกพามาเบิ่งฝรั่ง มีฝรั่งกิมจู ฝรั่งแตงโม พันธุ์แตงโม พันธุ์หงเป่าซือ พันธุ์จิม มีหยังแหน่หลายอย่างเพิ่น นี่ละมาสวนนี่แหละพี่น้อง ยายปริกพามาปีกาย ปีที่แล้วยายปริกก็เคยมานี่อยู่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ ยายปริกเคยพามาอยู่ เคยพามาชมสวนนี่แหละพี่น้อง เนี่ยปีนี้เพื่อนยายปริกบ่อยู่ เพิ่นไปหาปลาจ้ะ มาเมืองพวงนี่พี่น้อง เนี่ยเขาว่าเขาจะเก็บวันที่ 5 ว่าซั่น ยายปริกก็เลย ขอเด็ดได้บ่ เด็ดซิมเลยเด้อ มันพอซิมแล้วไปนี่ ฮะ มันสุกแล้วไปล่ะ มันพี่น้อง ลัก <laughs> เด็ดได้บ่ <laughs> ขอจักหน่วยหนึ่งเด้อ เอาสั่งเพิ่นไว้ 2 โล ย่านเขาเอาให้ผู้อื่นก่อนพี่น้อง สั่งเพิ่นไว้ 2 โล โอ้ย ปีนี้ดกกว่าทุกปี แล้วต้นนั่นเพิ่น มันคือว่าเป็นหน่วยบ่ ต้นนั้นเพิ่นว่าเพิ่นนั่นนี่มา 2,000 พุ้นเด้อพี่น้อง ไอ้กิ่งของเขาไหม ไอ้ยอดของเขาอะ ต้นแซ่บ มันมาต้นแซ่บเพิ่นจะห่อไว้บ่ แต่ว่าเขาบอกว่ายังบ่ทันพอเก็บ วันที่ 5 ยังสิพอเก็บที่ 5 เดือนหน้า อันนี้ก็กินได้ละ แซ่บแล้วพี่น้อง มันเพิ่นสิห่อไว้นี่ เนี่ยเขาจะห่อเนาะ ถ้าอันใดที่ว่าแซ่บไว้ถ้าขายไหม อันใดไว้ถ้าขายเขาจะห่อแบบ โอ้ย ใครอยู่ ต้นนี้แซ่บ มีต้นนี้แล้วก็ต้นพุ่น เดี๋ยวไปชิมต้นพุ่นพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> มันปลูกถั่วเนี่ย เดี๋ยว คุณยายน้องเพิ่นปลูกถั่วพี่น้องนะ เพิ่นบอกว่าให้มาโลดเด้อ ถ้ามาก็มาถ่ายโลดเด้อ ยายบ่อยู่ก็ได้เพิ่นว่า มา คุณยายน้องเพิ่นเป็นคนขยันพี่น้องจ้า ปกติมาทุกปีน่ะ แถวเนี่ยมีแต่ผักเต็มหมดเลยจ้ะ แล้วปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูก แต่ก่อนเนี่ยนำร่องน่ะเพิ่นสิปลูกผักขะแยงเด้ ปลูกผักขะแยงไหม ปีนี้คือบ่ปลูกบ่ยาย เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนั้น โอ้ ต้นนี้แซ่บ อ๋อ ต้นนั้นเขาฝาด มิน่าล่ะ มิน่าล่ะเพิ่นบ่ห่อ <laughs> ว่าต้นใดบ่แซ่บเพิ่นก็สิตัดถิ่ม แต่ว่าเพิ่นก็เสียดายมั้ง เพิ่นก็เลยเอาไว้นั่นมา ต้นนี้จะออกฝาดนะทุกคน มิน่าล่ะเพิ่นบ่ห่อเนาะ เขาจะมีรสหวานแต่ก็ฝาด กินแล้วต้องคายออกพี่น้อง บ่คายบ่ได้มันกลืนบ่ลง <coughs> กรอบคัก เสียดายเนาะ แล้วคันถ้าเพิ่นอยู่ก็สิถามเพิ่นอยู่ดอกว่า ถ้าลูกเขาฝาด เฮามีหยังแก้ไขได้บ่ เฮ็ดให้หวานได้บ่แหม ฝาดคักต้น ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แต่ฝาดไป นี่น่าล่ะเขาบ่คุ้มเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ยายปริกเพิ่งเห็นปีนี้แหละ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่พี่น้อง ต้นนี้ก็ลูกใหญ่เด้อ ร่วงละ เอาลูกเขาร่วงเลยล่ะ ต้นนี้ไม่อร่อย อ๋อ แต่ละต้นนี่รสชาติบ่คือกันเด้อพี่น้อง ลูกหลา พ่อไปไส น้องหมา พ่อไปไสอะ พ่อหนูไปไสอะ ไปหาปลาบ่ เห็นแต่เสื้อห้อย <laughs> แซ่บอยู่ ต้นนี้ แสดงว่าถึงว่ามีผิวแบบเนี้ยแซ่บ แล้วต้นนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ต้นนี้ก็แซ่บ ต้นนี้ก็แซ่บ เอ้ย ต้นนี้บ่แซ่บ ลืม ต้นพุ่นเนาะ มาเบิ่งต้นนี้บ่า เขายังบ่ทันพอเก็บก็บ่จักพี่น้อง ลองชิมต้นนี้มา ต้นนี้ก็ฝาดพี่น้องเนาะ นี่น่าล่ะ ต้นใดที่เขาบ่ห่อแหม จะฝาด หรือมัน เขาบ่ทันใหญ่พอบ่ นี่ต้นเดียวที่แซ่บ เออ ต้นนั้นก็แซ่บ <coughs> เออ เจ้าของมาแล้วบ่ สิมาจอบพี่น้องจ๋า ยายปริกสิมาจอบว่าสั่งเขาไว้ สั่งเขาไว้ 2 โล อาย้านเขาเอาให้ผู้อื่นก่อน ต้องมากำชับอีกที <laughs> มาต้นเก่าเนี่ยพี่น้องจ๋า เอากินล้างปากกันพี่น้อง ว่ามันฝาดต้นอื่นนะคะ คลิปนี้พามาชมอินทผลัมค่ะทุกคน อินทผลัมนี่เก็บมา 3 ปีนี่แหละเด้อจ้ะ สวนนี้นะ เก็บมา 3 ปีนี้แล้ว ต้นที่เขาอร่อยก็อร่อยนะ <coughs> ว่าบ่ทันพอเก็บ วันที่ 3 ยังสิพอ วันที่ 5 เพิ่นนัดเลยมาเอาวันที่ 5 หรือบ่ เขาก็จะเก็บไปส่ง สั่งเขาไว้ 2 โลจ้ะ วันที่ 5 เดือนหน้า พวงใหญ่มากปีนี้ ปีที่ 3 ปีนี้ พวงใหญ่จ้ะ แต่ก่อนพวงไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ มาวันนี้บ่เจอเจ้าของสวนพี่น้อง ก็เลยบ่รู้ ถ้าเจ้าของสวนอยู่เพิ่นก็สิแนะนำได้มา สวยมากเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์และแชร์ค่ะ และสวนอินทผลัมอยู่ในหมู่บ้านยายปริกเด้อนี่ เป็นเพื่อนกัน สวนเพื่อนของยายปริก เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นอยู่แต่กรุงเทพฯ มาอยู่บ้านเพิ่นก็มาปลูก ปลูกได้หลายปีแล้วนะ ได้ 5-6 ปีแล้วมั้ง แต่เขาจะสั่งแบบแพงๆ มาเป็นยอด ยอดที่มาปลูกบ่กี่ปีก็ได้กินนะแม่พี่น้อง อันนี้ต้องสอบถามเขาอีกทีหนึ่ง เพิ่นเคยเว้าให้ฟังอยู่ แต่ว่าก็จำบ่ได้ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ งามค่ะ